สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ คุณอยู่กับผมไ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 มนะครับผมนี่คือเกม Dead Sails นะครับผม S S ใช่ป่าวะ S เออ S A S I S I นะครับผมหรือว่าใบเรือ ตายนะครับ ก็ไม่รู้เลยเพราะเป็นเกมแนวยังไงนะครับ ดูไม่ออกเลยว่ามัน <laughs> จะเหมือน Dead Rails หรือไม่นะครับผม นั้นอะไร R A I L นี่ S A I L โอ้โห เรามาเล่นตรงไหนนี่นะครับ โอ้โห เหมือนกันเป๊ะ ล็อบบี้ หนึ่งคนครับผม อะไรเนี่ย เฮ้ย มอสโตเลตคุ้นๆนะ แบบนี้ อืม คูณสอง ผมเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาลองเล่นดูนะว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ ไม่ โอ้โห เฮ้ย เขาให้ลากทองไปขายอะคุณผู้ชม เนี่ย โอ้โห โอเค โอ้เหมือนกันเป๊ะ ไหนซื้อของต่อนี่คืออะไรอะ ขยะเหรอ เฮ้ย เก็บไงอะนี่ป่ะ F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  ก็ไปขายต่อ โอ้โห เหมือนกันเป๊ะ โอเค ดูสิ อุ้ย ต้องซื้อถ่านหินเพื่อให้เรือเดิน เรืออะไรเนาะใช้ถ่านหิน โอ้โห เดี๋ยวเราเก็บเก็บไงอะโอเค นี่มีกล้องส่องทางไกลด้วย เดี๋ยวดูว่ามีพวกอาวุธอยู่ไหนอันนั้นคืออะไรครับ อันนี้คืออะไรกัน เฮ้ย มีปืนด้วย Fisherman เอ้ย ตกปลาเหรอ เออ นี่ไงเรามีเบ็ดตกปลาอยู่แล้ว อ๋อ ไม่มีอะไรนี่หว่า ไปดูปืนดีกว่าครับคุณผู้ชม เฮ้ย แต่ว่าเกมนี้วิ่งได้ว่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้ปืนอะไรบ้าง ไรเฟิลเหรอ เอ้ย นี่ริโวโอ้โห เหมือนกันเป๊ะ <laughs> เอ้ย แต่ได้สองอันเลยว่ะ คุ้มคุ้ม ใช้ไงอะใช้ไม่ได้เก็บ เก็บเอาอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว มันกด E ได้นี่ ใช่ปะ อ่ะ use E เอ้า เห็นได้เลย นี่ไง โอเค เอ้าทำไมลูกลูกกระสุนผมไม่ได้อะ เฮ้ยนี่ไงต้องวางก่อนปะ โอเคไปครับ ขับเรือ ใช้อุปกรณ์ไม่ได้เพื่อนั่งบนเรือโอเคอ๋อต้องใส่ถ่านหินก่อน ใช่ไหม เอ้ยแต่มันโยนมันมันลากไม่ได้อะ โอ้โหเสียงเหมือนกันเป๊ะ ไปครับโอ้เป็นอย่างนี้ โอ้ยเจ๋ง อืมโอ้ยเรือเรือซิ่งมากอุ้ยโอ้โหเรือวิ่งได้เลย ถ้าเราหยุดหยุดได้ปะ ตกปลาไหนลองตกปลาดิ มีตกปลาด้วยนะคุณผู้ชม เฮ้ย อ๋อเฮ้ยนี่มัน Stardew Valley นี่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหปลามันกวนละ อืมอืมก็ฝนไม่ไปอีก โอเค โอ้ยได้ปลาแล้วครับคุณผู้ชมไหนปลา นี่เหรอเก็บเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ตุ๊ดตุ๊ดไปนะ ไอ้ซอมบี้ต้องลองบวกกันหน่อยแล้ว โอ้ยนัดเดียวจอด เฮ้ยเชื้อเพลิง <laughs> เหมือนเป็นไม่รู้จะเหมือนกันแล้ว เขาเรียกแรงบันดาลใจนะครับ อันนี้คุณได้ปะ ไม่ได้นะ โอเคไปยิงพวกนั้นก่อน มาเลยพวกซอมบี้บ้า นี่ไง ไอตัวนี้ถึกด้วยตัวนี้ถึกด้วย นี่ไอซอมบี้บาบักเป้า ไอซอมบี้โลมา เฮ้ยถึกจังวะ พอยิงไม่โดนโอ้โห หนัก ผ่านไปจะคาดโอ้โห รูปวาด ขยะโอ้โห ผมไม่เอาอะขยะผมบอกเลย หุ้ย มืดแล้วหุ้ยโอ้โหโคตรมืด แย่แล้ว กลับไปที่เรือทุกคน กลับไปที่เรือก่อนครับ ตืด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 เอ้ยเดี๋ยวอะไรหล่น resupply คืออะไร อ๋อซื้อเหรอ อะไรเกิดอะไรครับทุกคน ตอนนี้สิบโมงนะครับดูความเร็วเราอุ้ยเราวิ่งได้เนอะ โอ้ตอนนี้เราไปสามหมื่นเมตรสามหมื่นสามอุ้ยอะไรเนี่ย เมื่อกี้อะไรครับ มันมีอะไรมาชนเรือ สี่สี่สี่กิโลนะครับตอนนี้ไปสี่กิโลแล้วสี่หมื่นเมตร น้ำมันเราไม่หมดสักทีนะน้ำมันอ่า อ่ะ ต้องใช้เป็นเชื้อเพลิง มันลากอะไรแบบวะลากลากไม่เห็นได้เลย มันจะมีม้าเลยนะเอ้ยซอมบี้มา เออซอมบี้มันขึ้นเรือได้ปะ นี่เป็นงานพิสูจน์ มามันจมน้ำเอ้ยไม่อย่าแล้ว นี่ไงล่ะ เข้ามานะ เดี๋ยวผมไม่เตือน ไปที่ว่าทุกคนโอ้โหทำไมเชื้อเพลิงมาเยอะยังไง โอ้โหติดจรวด โอ้โหไปอย่างไวครับเหมือนแฮก โอ้จะจะสิบกิโลแล้วนะทุกคน เฮ้ยนี่ไงนี่คือที่พัก ที่สิบกิโลคุณคุณว่ะ ไม่เป็นไรไม่มีเงินอยู่แล้ว โอ้โห แล้วเมื่อไหร่เช้า ไปครับทุกคน ไปเช้าแล้วเช้าแล้วทุกคน มาถึงเวลาไปล่าเอ้ยเรามีปลาเนี่ยว่ะลืมไป อะไรยุง โอ้โหยุงยักษ์ เราไปหาของเลยครับเราโดนน้ำได้ปะ เฮ้ยเราว่ายน้ำเป็น หยุดด้วยนะ นี่ไงนี่ไง ไอ้อะไรกองทหารสิบอ่ะ เราใช้นี่ตีได้ปะ นี่ไงนี่ไงไพเรตเหรอโจรสลัดเหรอ ไหนสลัด โอ้โห นี่ไง นี่ไง ดูของก่อนน่าจะของดี เฮ้ยบูท แมปสำคัญด้วย ไม่ไงไม่ไงโดดหลบนี่ไงโดดหลบเหรอ เหมือนจะมันแต่มึนๆอยู่ มันตามมาแล้วนี่ดู เชื้อเพลิงห้าเปอร์เซ็นต์นะเราจะมาดูว่าถ้ายัดหมด เฮ้ยเดี๋ยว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  เอา what เด้งนะ ยัดหมดเด้ง โอ้ my god เอาอะไรเนี่ย เอาตาย โอเคคุณผู้ชมครับถ้า ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจนะครับกดกระดิ่งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม ผมว่าผมคงไม่เล่นต่อละถ้าผมเอาไปกดแมปไปเผาแล้วมันเกมเด้งไง สวัสดีไปก่อนครับสวัสดีครับ